นมัสการครับปู
สาธุสาธุเจริญพร
เอาบาดนี้ หลังจากปล่อยเลขสูตรปูไปแล้ว รอบแรก โอ้ผู้เบิ่งก็หลายอยู่ดิปู ไอ้เมื่อนี้ญาติโยมซุ่มเขาเจ้าสายบุญว่าโอ้ยสาธุสาธุน้ำอยู่งวดนี้มาเด้อเสียได้ไม่เฮ็ดศาลาไอ้มุ่งหลังคานี่ให้มันแล้วว่าซั่น
เป็นบุญนำกันเนาะ
ครับ
ครับผม หลายคนถาม
หลายคนถาม
ว่าตามเลขปู่วันโพให้แน่เปียงว่าซั่นแต่ที่แรกก็บอกว่าเพิ่นบ่ให้ทายแต่ว่าบัดนี้เอาบันสมใจเลยที่ผู้อยากเบิ่งก็ได้เนาะ
ก็
อยากเห็น
เอามาก็สร้างก็หลายงวดต่อหลายงวดมากก็ได้ทีละนิดละน้อยโพดมันบ่เป็นตา แล้วไงซึ่งเดี๋ยวนี้ก็หัวบัก ฝนตกยามใดก็แล่นหลบยามนั้นล่ะ ก็เลยบอกว่าเอ้าบอกบุญญาติโยมทางไกลผู้เพิ่นบ่ฮู้บางที่ก็ผู้เพิ่นบ่มัก เล่นเลขเล่นหวยเพิ่นมีจิตศรัทธาในการเฮ็ดการสร้างเพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นก็อาจสิมาจังซี่เนาะ
ครับ
ครับ
มาซอยกันสืบอายุพระพุทธศาสนาไว้ ให้ลูกให้หลานนั่นล่ะบ่เป็นของไผจักคน เฮ็ดแล้วก็ได้เบือนลมเบือนตายก็บ่เป็นของเจ้าของ เป็นของลูกของหลานเป็นมรดก ที่ล้ำค่าอยู่
ครับ
ต่อไปในภายภาคหน้า คันบ่เฮ็ดบ่สร้างแล้วก็มันก็ นะเสียดายที่บรรพบุรุษเฮาเฮ็ดสร้างมาหรือว่าหม่องนี้ก็เป็นพระผู้ก่อนเพิ่นมีเจตนาเฮ็ดสร้างไว้ถ้าลูกถ้าหลานแล้วก็ เอิ้นว่า บ่ทันได้สำเร็จเพิ่นก็มีธุระอีหยังส่วนตัวเพิ่นต้องไป เฮาก็มาเห็นแล้วก็อยากบูรณะให้ไว้ให้ลูกให้หลานนั่นล่ะ
ครับ
เลข ก็ มีเพิ่มก็คือเจริญพระพุทธมนต์มื้อคืนนี่
อันนี้เมื่อคืนเลยบ่ปูเลขเจริญพระพุทธมนต์
สวดเจริญพระพุทธมนต์ เมื่อคืนวันพระเนาะวันพระที่มีญาติโยมมา ร่วมสวดร่วมหยังหลายอยู่ก็มาปฏิบัติธรรม
ครับ
มันก็ไต่เทียนสวดเจริญพุทธมนต์2 ดอกนั่นล่ะ
ครับ
มันสิขึ้นเป็น
โอ้
จำตาเทียนเฮาก็
ครับ
เบิ่งเอามันก็ สิว่าเต็มร้อยเลยก็บ่ได้เนาะ
ครับมันผมใส่ซองเบิ่งแนวเมื่อกี้นี่มันก็ตัวที่แรกก็กำกังกึ่งๆอยู่จักหน่อยเพราะอยากตัดสินใจยากๆนี่แหละ
ครับ
กะตาไผตามันซะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวก็สิเอาแปะลงไว้อยู่ดอกปูสิเอารูป ขันน่ะแปะลงไว้ให้ FC เพิ่นเบิ่งนำ
เบิ่งมันเจริญพระพุทธมนต์
ครับ
น้ำตาเทียนนี่ล่ะ
หาเทื่อผู้เพิ่น เห็น แตกต่างกันเนาะเพราะว่าแต่ละคนสิเห็นบ่คือกันนี่
ที่ภูมิวัดเพิ่นอยากให้เฮ็ดอยากให้สร้างมันก็สิ ให้ญาติโยมได้มีเฮ็ดมีสร้างนำเนาะได้ร่วม
อืม บัดนี้ขออนุญาตเด้อปู่เด้อตั้งแต่ที่ถึงมาหลายๆงวดนี่ก็มีที่เพิ่นมาได้นำหลายๆงวดก็คือเลขในขันเจริญพระพุทธมนต์นี่แม่นบ่ครับ
มันประกอบกันบางงวดก็เข้าขันน้ำมนต์บางงวดก็มาเข้าเลขเก่งเฮา
โอ้
เลขสูตร
เลขสูตรเลขเก่ง
ครับผม
สูตร มันบางที่ก็ไปเข้าน้ำมนต์คือจัง เข้าพร้อมกันเลยก็มีศูนย์คืองวด09ตะกี้ตะกอนเนาะแต่มันออก
ขันน้ำมนต์
มันก็ขึ้นประกอบกันกับเลขที่เลขสูตร
ครับ
โอ้มันเข้ากัน
เข้ากัน
ครับผม
มานี่จังไดมันก็คือว่าต้องพิจารณาเอานั่นล่ะเพราะว่า ว่าง่ายว่าผู้ออกเขาออกอยู่พุ่นเฮามาคำนวณอยู่พี่เนาะ
ครับ
ก็บ่ได้ว่าตัวนี้เด้อตัวนั้นเด้อดอกก็ให้เบิ่งเอาซอยกัน
ครับ
ครับผม
เฮาบ่ได้เป็นผู้ออกก็ว่าง่ายซะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
เฮาก็เป็นแนวทางดีกว่าเฮาสิไปเสียเงินมั่วทิ่ม
ครับ ครับ
ครับ
บางที่ก็ได้โชคได้ลาภเฮาก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานร่วมกันไว้
ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับวาสนาบุญไผบุญมันนำเนาะปู่เนาะว่าความแม่นเรื่องของโชคของลาภก็ได้
วัด ขึ้นอยู่เกี่ยวกันอยู่กับบุญกับ บุญอยู่เกี่ยวกันหลายอีหลี
ครับ
คือจังผู้ลางคนก็ฝันเห็นแนวบ่ดีอันนั้นอันนี้เอ้าตะกี้บ่เข้าวัดเข้าว่าจักเที่ยคือบ่ฝันเห็นล่ะปู่ มันก็ความหมายก็คือว่า ก็คือ เฮามาเฮ็ดบุญแล้วแม่นบ่เฮามีบุญในตัวแล้วมันก็มี ผู้มาขอนั่นล่ะ
ครับ
ผู้มาขอส่วนบุญขอ คือจังเฮาเป็นหนี้นั่นล่ะเอ้า คันเฮาเป็นหนี้เขาเนี่ย เขาก็บ่มาถามเด้คันเฮาบ่มี นอกจากว่าเขาสิได้ยินข่าวว่าเฮามีเงินตอนนี้เขาจังสิมาถาม
อื
คือการเฮ็ดบุญก็คือกัน
ม ครับ
แต่กี้ผู้ลางคนก็มาถามมาดูอยู่ว่าบ่เข้าวัดจักเที่ยก็บ่ฝันเห็นผีสางนางไม้จักเที่ย พอไปเฮ็ดบุญจังไดคือฝันเห็นดูแท้ ก็คือคันเฮาบ่มีแนวให้เขาก็บ่มา
อื
คือจัง
ม
ไปยืมเงินเขาเนี่ย เขาก็ฮู้ว่าเฮาบ่มีเงินเขาก็บ่มาถามแล้ว ได้ยินเขาว่าถือเลขเขามาลดนั่น
โอ้คือจัง
การเฮ็ดบุญในท่านมันสิเป็นจังซั่น
โอ้ เป็นจังซั่นเนาะ
นั่นล่ะผู้ลางคนก็บ่เสียคือจังต่อไปในพรรษาในบุญประดับดินเขาสากคือกันบุญเขาสากโบราณเพิ่นก็ให้ยายในวัดเครื่องนึงเอาไปยายทงหน้าเครื่องนึง
ครับ ครับแม่นปู่
ผู้ลางคนสิบ่ฮู้เด้ เป็นหยังคือไปเอาไปไว้หน้านำเอาไว้วัดนำ เพิ่นว่าญาติพี่น้องเฮาผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นผู้บ่เคยเข้าวัดก็มี
อืม
สิเข้ามาในวัดบ่ได้เด้ผู้บ่เคยเฮ็ดบุญในทาน
ครับ
ที่เขามาวันบ่ได้เฮาก็ต้องเอาไปไว้หน้านะเขาสิได้จังสิได้กิน
โอ้ยฟังปูเว้าเรื่องนี้ผมคือขนลุกเนาะบาดนี้ปู
นั่นล่ะการ
คนขี้งลุกเนาะ
มันก็เป็นที่มาของการสืบอายุพระพุทธศาสนาไว้วัดว่าอารามให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานจังน้อยก็เขาประดับดินเขาสากออกพรรษาก็ เป็นกฐินจังซี่
ครับ
มันก็มีที่มาที่ไปเบิดสู่แนว
ครับ
แต่ว่า นั่นล่ะพอมาว่าอยากเฮ็ดให้มันสำเร็จให้ญาติโยมได้เข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมให้ อย่าห่างวัดแม่นบ่
อืม
มันสิได้ โชคลาภมันก็สิเกิดขึ้นในบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างนี่ล่ะ
อืม
คันเฮาบ่หว่านเข้าไว้มันก็บ่ได้เข้าคือกันนั่นล่ะ
อืม
คันเฮาบ่เฮ็ดอยาก ฝากหาญาติโยมได้โชคได้ลาภได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ
ครับ
ก็อยากให้ เห็นสภาพมา เอิ้นว่าเป็นวัดที่บ่มีผู้มา บูรณะ หลายปีแล้วก็อยากให้ญาติโยมทางไกลผู้บ่มัก เสี่ยงก็ เอิ้นว่ามีจิตศรัทธาในบุญในทานก็ได้เห็นมันว่าที่ออกไปนี่มีเจตนาแบบนั้น
ครับ
ครับ
ผู้ไม่มีอีหลีปูผู้เพิ่นเบิ่งซื่อๆแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อแหมเพิ่นมาเบิ่งซื่อๆครับแต่ว่า
เพิ่นว่าซื้อ แต่ว่าคันว่าบุญเอา
ครับ แม่น
นี่แหละคือ
บัดนี้ปู่ อันขันนี่ ผมเบิ่งจังหนึ่งคือจังมันเป็นเลขห้า เบิ่งจังหนึ่งคือจังมันเป็นเลขเก้าปู่ว่ามันสิเป็นเลขหยัง
คันให้อาตมา
ถ้าตาม
ตามที่อาตมาเขียนเลขเนาะ
ครับ
คันเขียนจังซั่นก็ว่าเก้าละ
น่าสิเป็นเก้าเนาะปู่เนาะ
เพราะว่ามาเคยเขียนเลขแบบนั้น
ครับ เป็นเก้า วันนี้ก้อนหน้านี้ก็ เลขสูตรปู่ให้มาสองหางเนาะปู่เนาะ
สองหางคือ
ผมว่างนี่รถเถอะ
095บ่
ครับ
095กับ382เนาะ
สุดแล้ว
774ก็ เลขล่างละหาเบิ่งลอตเตอรี่ไว้
ครับเน้นไว้ทั้งล่างเนาะปู่เนาะ74เนาะ
กับ 74กับ91นั่นล่ะ
74กับ91เน้นไว้ทั้งล่าง
นี่ทางล่าง
แต่ว่าอัน095กับ382นั่นเน้นไปทั้งบน
ไปทางบนกันเฮาซื้อลอตเตอรี่ก็อาจจะได้ลุ้นถึงข้างหน้าข้างหลังนั่นล่ะเลข 3
ครับ สามตัวหน้าสามตัวหลังอ๋อ
หวังหน่อยๆซะก่อนแต่ว่าคันบุญ นี่หลายก็อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเห็นบ่
ครับ
ครับ
382
เอากับพิจารณาเบิ่งเนาะปู่เนาะให้ทางผู้ทางไกลเพิ่นเบิ่งเพิ่นให้เพิ่นพิจารณาเอาเนาะ
เป็นการบอกบุญซะอันนี้ก็เป็นบอกโศกน้ำกันผู้บ่มักเพิ่นกับเฮาก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับ ครับ
ได้มาเฮ็ดมาสร้างจังซั่นล่ะ
อืม
มีหยังอีกบ่พอมีเนาะคือเพิ่ม
บ่มีแล้วปู่
เป็น เพิ่ม
เพิ่มเป็นบท
เข้าไปอีกตัวหนึ่ง
ครับเพิ่มเลขขันเข้ามาตัวหนึง
เป็นน้ำตาเทียนเลขบาตรน้ำมนต์นั่นล่ะให้ญาติโยมเพิ่นตีเอาผู้ลางคนก็ตีเบิ่งนำกันแต่ว่าเป็นคนละโตก็มีดิ
ครับ ครับ ครับคันผู้ใดเบิ่งแล้วบ่เป็นตัวนี้ก็เบิ่งเอาเนาะตามที่เจ้าของเห็นเนาะปู่เนาะ
แล้วตาโศก แต่โศกตาบุญแต่ว่าก็เป็นแนวทางก็ซื้อกับว่าให้ นั่นดอกเบิ่งเอา
ครับ
อยากให้ญาติโยมได้มีกินมีใส่มีท่านนั่นล่ะ เท่านั้นล่ะ
ครับ
ได้มาเฮ็ดมาสร้างให้มันสำเร็จซะเนี่ยว่างเปิ้นว่างโค้งไว้โอ้น่าเสียดายเป็นล้าน หลายล้านเนาะนี่เนาะ
ครับแต่ว่างโค้งไว้ผมก็ว่าอยู่น่ะสิห้ลายล้าน
โอ ว่าง เป็น ใหญ่เติบอยู่ที่เนาะปู่เนาะ
โอ้ใหญ่
ครับไอ้ศาลา
แต่เสียดายค่ะเฮาสิปล่อยให้นั่น
ครับ
จังว่าคิดว่าคันแม่นเฮาบูรณะต่อไปจากนี้มันสิเป็นจังได๋ซั่นดิ
แต่มีญาติโยมพ่อญาติโยมใจบุญผู้เพิ่น เห็น ที่เฮาออกไปก็อาจสิ มา ซอยกันเป็นเจ้าภาพร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเนาะ
ครับ
เพิ่นเอิ้นหยังนี่ศาลาบ่ปู่
เป็นศาลาใหญ่พรมสีหน้า
โอ
เพิ่น้เฮ็ดเป็นพรมสีหน้า
ครับผม
งาม บ่ค่อยได้เห็นง่ายๆดอกพรมสีหน้า
ครับผม
อืม
ศาลาพรมสีหน้า ยอดมันนั่นที่โยมเพิ่นเว้าให้ฟังนั่นเพิ่นซื้อมาจากพม่าตัวนั้น
โอ้จะว่าผมว่าโอ้ยอดงามแท้ซั่น
เพิ่น
ยอดอยู่ทั้งเทิงสูงสุดนั่นบ่ปู่
แม่นซื้อมาจากพม่าว่าซั่นว่า 400,000 กว่าพุ่นเองเพิ่นบอกให้ฟัง
อืม
เพิ่นเอายอดมาใส่ไว้แล้วเนาะแต่ว่าทางใต้เพิ่นบ่ทันแล้วบาดนี้
บ่ทันแล้ว
บ่แม่นบ่ทันแล้วซื่อๆสนิม
โอ้ยอัน 7-8 ปีนี่ซื้อว่า
เพียบ โอ้หลายปีแล้วบ่ปู่นี่
เฮา 7เพิ่นว่า7 ปีแล้ว
โอ้ 7-8 ปีแล้ว
ที่ขาดพระ
ก็สมว่าขึ้นอยู่ดอกสนิมเนาะมันโดน
ก็เป็นตาเสียดายนั่นล่ะมันลง
ครับ
เอิ้นว่าเพิ่นตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดมาคักแล้ว เทิงกุดทางพุ่นกับพวกกินเบิด
ครับ เอาจังได๋ผมก็สิขออนุญาตไปถ่ายให้ FC เบิ่ง
ทายไปบอกบุญญาติโยมให้เพิ่นได้เห็นนำว่า
อืม
เฮาเฮ็ดจริงสร้างจริงจังซี่ล่ะ
ครับผม
ครับ
หาเพิ่นได้โชคได้ชัยเพิ่นมาซอยเนาะ
ครับผม
ครับผม
เอาจังซั่นล่ะเนาะบัดนี้
รบกวนปู่ทำนี่แหละครับผมครับผม
เอาสาธุขอให้โชคดีขอให้ได้โชคได้ชัยได้มาญาติโยมได้มาเฮ็ดบุญเนาะ
ครับผมสาธุเด้อปู่
ครับ สาธุ
สาธุ ลืมไปเนาะลืมบอกไปว่าการเฮ็ดการสร้างเจตนาของธรรมะที่มาเฮ็ดมาสร้างนี่
ครับ
เป็นอุปกรณ์อิฐหินปูนทรายดีกว่าเงิน
อืม
ดีกว่าเงินซะ
อยากได้เป็นอุปกรณ์หลายกอเนาะปู่เนาะ
แม่นเหล็กจักเส้นให้ญาติโยมได้เข้ามาถามมาเบิ่งนำว่าใส่เหล็กจักเส้นปูใส่ปูนจักลูกจังซี่สิดีกว่าเงินซะ
ครับ
เพราะว่ามาตั้งใจเฮ็ดให้เป็นวัดอีหลี
ครับ
ว่าเสียดาย
ครับผม
ให้มาเห็นนำกัน
ให้มาเห็นนำกันว่าโอ้จังซี่สิผู้สิเฮ็ดหยังอีกนี่สิใส่เหล็กจักเส้นปูนจักลูกจังซี่ซะ แห่งสิดี
เขามาเห็นด้วยตาเนาะปู่เนาะ
แม่นแห่งสิดีหลาย
มันก็คักใจผู้เฮ็ดโลด คักใจศรัทธาโลด
แม่นบาดนี้เฮ็ดขึ้นแล้วเพิ่นก็ได้เห็นบุญเพิ่นนำ
ครับผม
นั่นล่ะ จังซั่นเนาะเอาฝาก
ครับผมครับ
ครับผม
ไว้กับญาติโยมผู้มีใจบุญใจศรัทธาทั้งหลายนั่นล่ะในมาซอยกันไว้เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับผม
เอา สาธุสาธุเอา
สาธุปู่